สำหรับใครที่ถามว่าฟูจิไปไหน ทำไมไม่ค่อยถ่ายคลิปมาให้ดูกัน มันอยู่นี่ครับ <laughs> เจ้าฟูจิอยู่ตรงนี้ครับ มันชอบมานั่งที่นั่งผมครับ ตอนนี้ผมแบบ นอนหรือว่ายังไม่ตื่นหรือว่าแบบอะไรมันชอบมานั่งตรงนี้ครับ แม่งเปลี่ยน location ไง แม่งนั่งเก้าอี้แพงด้วย นะฮะ ตอนนี้มันก็ยังซนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสังเกตเนี่ย สีขนตรงนี้ฮะ มันจะเริ่มเปลี่ยนสีละ เหมือนมันผลัดขนนะฮะ เพราะว่าคุณหมอที่ผมพาไปฉีดยาเนี่ยเขาบอกว่า ตอนนี้มันจะเริ่มมีการผลัดขนแล้วฮะสำหรับเจ้าฟูจินะครับ ตอนแรกจะสีดำสนิทนะฮะ มันจะกัดอะไรนักหนาวะ ตอนนี้จะดำสนิทเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มเทาครับ เทาเห็นได้ชัดเลยฮะ ถ้าเกิดแบบคุณมาเห็นตัวมันจริงๆเนี่ยจะเทาเลยฮะตรงเนี้ย หางก็เริ่มเทาๆแล้วฮะ นะ จะเทาแล้วครับ อยู่ช่วงผลัดขนนะ ตอนนี้ก็อายุเกือบเกือบสี่เดือนละ อืม ก็กัดจังวะ ฮะ ฮะ หมุน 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 หมุนบ้าละหมุน หมุน หมุน นะ โอเค เราจะอุ้ม โอ้ย จะอุ้มได้ไหมเนี่ย โอเค นี่ฮะ ชัดไหม สีผิว เห็นไหมครับ มันเทาๆแล้วเห็นไหม แรกๆมันจะดำๆเนาะ ครับ ก็ยังซนเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเช้านี้ผมเพิ่งโดนตรงนี้ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ มันกระโดดข่วนครับ อืม นี่เลย ไม่ใช่รอยงูกัดนะฮะ ไม่ใช่นะครับ บ้ากูอยู่บ้านโดนงูกัดก็ไม่ใช่ป่าวะ <laughs> นะครับ ก็ยังมีความซนยังมีความปัญญาอ่อนของมันเหมือนเดิมนะครับ โอ้ย อะไรนักหนาวะ เดี๋ยวไปเอาอะไรมาให้มันเล่นมั่งนะจ๊ะ โอเค เราเอาอันนี้มาให้มันเล่นนะอันนี้ซื้อมาให้มันเล่นโดยเฉพาะเลย นะครับ ดูว่าซนก็คือซนเหมือนเดิมแหละ มา วันนี้มานั่งเล่นฟูจิกันดีกว่า นี่ฮะ อ๋อ ไงล่ะ น่ารักไหมล่ะ น่ารักไหมล่ะ เฮ้ย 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 เขาให้ เขาให้เล่น เขาไม่ได้ให้ดึง เฮ้ย เฮ้ย นะฮะ น่ารักไหมล่ะ น่ารักไหมล่ะ ฮะ น่ารักไหม น่ารักไหมฮะ หมุนนะ หมุนแม่ง หมุนกระแทกแม่งเลยฮะ ฮะ น่ารักไหมล่ะ คือมีหลายคนเป็นสาวกแมวจริงฮะ เยอะมากนะครับใน channel ผม แบบ อยากดูฟูจิ บางที stream บอก พี่ครับอยากดูฟูจิจัง เฮ้ย มัน มัน มันกัดสาย เฮ้ย มันกัดสาย เฮ้ย มันดูมันกัด เฮ้ย เขาให้กัดไอ้สีเขียวไม่ได้ให้กัดสาย ไอ้บ้า ไอ้ นะฮะ น่ารักจริงๆเลย น่ารักจนน่าตบ คือเท่าที่ผมบอกปรึกษากับพี่มิกเนี่ยเขาบอกว่าแมวเปอร์เซียเนี่ยจะหยุดจะหยุดซนอย่างเงี้ยประมาณปีนึงฮะต้องเลี้ยงมาไปปีนึง คือหมอบอกเจ็ดเดือนครับแต่ผมว่าปีนึงดีกว่าเพราะว่าเผื่อนะกันเพราะว่า อันนี้จากประสบการณ์คนเลี้ยงโดยตรงนะครับว่าบอกปีนึงนะครับ นี่กูต้องอยู่กับมึงซนๆอย่างนี้ไม่ปีงเลยเหรอวะ คือแบบ ซนแล้วแม่งกัดชิบหายเลยฮะกัดเจ็บด้วยคือแผลเนี่ยให้ดูแบบชัดเจนเนี่ยฮะ ดูสิ ดูสิดูมันกัดสิลูก โอ้ย ดึงมา โอ้ดึงไม่ดึงไม่ไป ไอ้ ดึงดึงดึงให้ดึงจะให้ดึงไหมฮะให้ดึงไหม ใครกัดสายทำไมจะดึงอ่า Holy shit oh fuck it damn it กูดึงอย่างนี้เลยเนี่ยกูดึงเท่มา มามาเยอะ <laughs> เอ้ยอะไรวะ โอ้อะไรติด อะไรนักหนาวะโอ๊ยเอามันกัดนิ้วกูแทนมึงเปลี่ยนมึงเปลี่ยน target ใช่ไหมฮะฮะฮะ โอ๊ยอะไรนักหนาโอ๊ยเจ็บอ๋องงงงงงปะล่ะงงงงงงงไหมล่ะ แมวหรือจิงโจ้เนี่ยฮะ ฮะ จำตามมาไหม นี่กระโดดแบบขั้นเทพนี่อยู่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 นี่ ตึ๊บเอาจ้าไงล่ะเทสัตว์เทปะล่าเทเป้า แล้วก็ลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งสำหรับใครที่คิดว่าผมตั้งชื่อฟูจิ จากภูเขาไฟฟูจิอะไรอย่างนี้นะครับคิดผิดคิดใหม่ได้เลย นะครับเพราะว่าผมตั้งชื่อมันจากยี่ห้อกล้องนะครับ เพราะแมวที่บ้านผมมีอีกตัวหนึ่งชื่อไลก้านะครับเป็นยี่ห้อกล้องนะฮะแล้วก็ตัวนี้ฟูจินะครับ เฮ้ย จะอมทำไมทำไมโอ้ชนกระแทกกล้องอีกโอเค ความมุ้งมิ้งของมันก็คงมีอยู่แค่นี้นะฮะไล่กัดบ้างวิ่งไปนู่นไปนี่จับ กระโปรงกระเป๋านี่ก็ชอบไปคุยนะแล้วก็ชอบเล่นถุงพลาสติกครับ กระโดดเข้าไปถุงพลาสติกเฉยนะฮะ โอเคครับก็สำหรับใครที่ ถูกใจนะครับชอบแมวก็กด subscribe กันไว้ได้นะจ๊ะว่าจะถ่ายมันลงให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับใครที่อยากดูคลิปความมงแมงนะฮะตอนนี้สี่เดือนละ ดูคลิปตอนแบบหนึ่งเดือนแรกๆเลยครับ ของเจ้าฟูจิก็ คลิกก็ไปดูกันได้เลยนะครับ ตรงนี้เลยตรงนี้โอ้ย จะให้ดูเนี่ยครับตรงนี้เลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันครับถูกใจคลิปนี้ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟูจิด้วย โอเคครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับสวัสดีครับ